สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจไม้เอกเลขเด็ดนาคา29ใครเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์รัฐบาลนะไม่ลบนะครับสามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะ มาดู รัฐบาลงวดที่แล้วนะครับเลขธูปปู่ให้นะครับเลขธูปปู่ให้68นะครับเลขธูป687นะใครไม่ทันดาวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ฝากแชร์ด้วยนะครับไลฟ์สดนี้ผมฝากแชร์ด้วยนะ ใครอยู่ในห้องนะ พี่ก็บอก พี่ๆในห้องได้เลยนะว่าผมกำลังไลฟ์รัฐบาลนะครับ เดี๋ยวในกลุ่มเดี๋ยวผมจะลงให้คืนนี้ แต่รอให้ผมสวดมนต์เสร็จก่อนสวดมนต์นั่ง สมาธิเสร็จผมจะลงให้ดึกๆ รัฐบาลงวดนี้นะหวยออกวันจันทร์ หวยออกวันจันทร์นะครับใครที่อยู่ในกลุ่มนะไปงวดที่แล้วได้เลขธูปค่ะ งวดนี้ ผมจะจุดธูปนะครับวันที่ผมเปลี่ยนขันครูนะครับ แล้วผมมั่นใจว่าปู่ให้อีกแน่นอนแต่เรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นเลขตัวไหนวันที่13นะครับวันพฤหัสนะครับจะมี ทำบุญบ้านนะครับแล้วก็จะมี เปลี่ยนขันครูนะครับขึ้นบายศรีพรหมบายศรีเทพบายศรีพรหมบายศรีเปิดทรัพย์บายศรีปากชามแล้วก็บายศรีพรหมบาดาล จะเป็นวันที่13นะครับแล้วผมก็จะจุดธูปขอท่าน ผมมั่นใจว่าท่านให้ผมแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเลขตัวไหน ขนมไทยมาแล้วนะครับใครเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับงวดนี้นะผมมั่นใจมากถ้าไม่มาเอาขี้มาปานะ <laughs> ขอท้าเลยครับขอท้าเลย ขอท้าเลย เคยเห็นไหมแอดไอติมเขาท้าถ้าวันนี้ไม่มานะคะ จะเลิกเป็นตุ๊ด ผมขอท้าเหมือนกัน ถ้างวดนี้ไม่มีเลขตัวที่ผมจะให้ไปนะเอาขี้มาปาหน้าผมเลยมาปาถึงหน้าบ้านได้เลยผมคือท้าเลยท้าเลยงวดเนี้ยจริง ท้าเลยงวดนี้นะถ้าไม่มีนะ ถ้าไม่มีเลขที่ผมจะให้วันเนี้ย เอาขี้มาปาหน้าได้เลย เพราะผมมั่นใจมากงวดนี้ ผมมั่นใจมากว่ามันจะต้องมีเลขตัวนี้แน่นอน แล้วงวดที่แล้วผมถูกลอตเตอรี่419ผมท้าแล้วนะถ้างวดนี้รัฐบาล เลขที่ผมจะให้ไม่มาเนี่ยเอาขี้มาปา <laughs> เอาขี้มาปาหน้าบ้านได้เลยนะ เอามาดูงวดนี้นะครับ เด่นหลักนะ จะมี5ไม่เอาสีมันซ้ำ เขียน เห็นไหมครับ เห็นที่ผมเขียนไหม มันอาจจะไม่สวยนะ มี5มี6 7มี9บางเว็บยังไม่เปิดนะครับถ้าเว็บเปิดแล้ววัดภูกุ้มข้าวใช่ครับใช่ครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด กินยาแก้แพ้หรือยังมีแต่คนเป็นห่วงผมอะ <laughs> ยังไม่ได้กินครับเป็นคนไม่ชอบกินยา <laughs> 5 6 5 6 7 9นะครับจะเป็นเลขตัวที่จับวินได้เหมือนเดิมเหมือนงวดที่แล้วนะครับส่วนเลขเด่นงวดนี้7กับ9แล้วพี่อย่าลืมว่า9กับ6อ่ะเผื่อมันจะกลับหัว ผมสแลชให้ อาจารย์เป็นคนพูดตรงดีค่ะชอบ ไม่ชอบกินยา จริงเป็นคนที่แบบไม่ชอบกินยา 722 คนดูแล้วครับ รัฐบาลไทยเด้อ16 ไม่ออกนะหวยออก17 16วันครูนะครับเลข16ดังมากแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาเอามาดูตัวแรกนะเด่น7กับ9นะครับงวดนี้เด่น7กับ9ตัวแรกนะครับถ้าจะมานะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้74ใครชอบบ้าง74ครับ74นะครับ74 75 76 79 74 75 76 79นะครับส่วน5ถ้าส่วน9นะครับถ้า9มา95ลืมใส่เครดิต 75 76 79 95นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิอันนี้มันชุดเต็มนี่หว่า ชุดเต็มเขียนผิด อันนี้มันชุดเต็มแต่ว่า ไม่ใช่เขียนผิดเอาใหม่ มันเยอะเกินแต่ผมตัดมาแล้วอันนี้มันชุดเต็ม แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าล่างงวดนี้เล่นตัวไหน งวดนี้มั่นใจล่าง งวดนี้มั่นใจล่างเหมือนเดิม งวดนี้นะจะมี74 75 79 95 97 94พี่ฟังนะ747คนดูผมว่างวดนี้นะ4อาจจะมาฟังดีๆนะครับ งวดนี้4มันอาจจะมาแต่4มันอาจจะมาหลักร้อยฟังดีๆงวดนี้4มันจะมาหลักร้อยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นใครชอบ4วิ่ง4บน ปีใหม่นะครับมันเริ่มต้นใหม่ของเดือนแรกนะครับก็คือ17มกราเป็นงวดใหม่เป็นปีใหม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าหวยมันจะออกมาแนวทางไหนมันจะตามเลขตัวเก่ามาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เลขตัวเก่ามันจะออก068ใช่ไหมครับ06836มันจะเอา6มาออกอีกไหมหรือมันจะมี3อีกหรือว่ามันจะเอา0มาหรือว่ามันจะเอา8มาหรือว่ามันจะมาใหม่ยกชุดอันนี้ผมไม่รู้เพราะว่า มันออกเป็นงวดแรกของวันที่17มกรานะครับมันออกงวดแรกไม่เรามันเดาทางยาก แต่คิดว่ามันเด่น7กับ9เนี่ยมันเด่นที่สุดครับ7กับ9 74 75 79นะครับ95 97แล้วก็94ส่วนเลขตัวกันนะครับ เอ้ยยังไม่หมด ยังไม่หมด อันนี้กี่หางเนี่ย3 6 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็มีตรงนี้เป็นตัวแถมนะ67 เลขนี้จะมาไหม777คนดูครับคนดู777คนดูอันนี้ผมไม่รู้นะว่าจะมาหรือไม่มานะแต่ตัวนี้มันดัง งวดนี้ตัวนี้ดัง ถ้าดังอ่ะก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ ระวังอาจจะกลับหัวมาเป็น95อีกก็ได้ อ๋อเมื่อกี้ผมพูดถึง65ใช่ไหม65มันดัง ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้สำหรับ65ผมยังไม่ได้ซื้อสักตัวเหมือนกันหวยอั้นหมดแล้วตอนนี้ไอ้7997อ่ะจ่ายบาทละเหลือบาทละ60ไม่รู้เลขอะไรเหมือนกัน ส่วนเลขตัวกันครับ งวดนี้จะมีตัวกัน2หาง จะมี62แล้วก็จะมี64เดี๋ยวผมจะคัดให้งวดนี้นะ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะมานะ สีก็ไม่ค่อยติดแล้ว ที่ผมคิดว่ามันน่าจะออกงวดนี้ นี่เลขชน ผมว่ามีโอกาสออกงวดนี้นะ79 67 97เนี่ย แล้วก็75 75ก็ระวังนะอาจจะออกได้ออกแล้วก็ออกได้อีก75 79 76ถ้าพี่สังเกตดูมีแต่7นะ มีแต่7ส่วนอีกตัวหนึ่งอะที่ผมชอบตัวเนี้ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่า94ไอ้นี่ตัวนี้ผมก็ชอบนะแต่รู้ว่ารู้สึกว่ามันจะไปตรงเลขดังกับของสำนักหนึ่งแต่ชอบเพราะมันเป็นเลขบ้านเลขที่64 62เนี่ยมันเป็นบ้านเลขที่ผม64 62เนี่ยมันเป็นบ้านเลขที่ มันเป็นบ้านเลขที่วงให้อีกตัวหนึ่งชอบอะแต่มันเป็นเลขดังอะตัวเนี้ย ผมเห็นอยู่นะถ้าเห็นผ่านตานะ รู้มันจะเป็นเลขดังของใครสำนักหนึ่งนี่แหละ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แต่ผมชอบนะ62เนี่ย เพราะอย่างที่ผมบอกแหละบางหวยบางทีมันอาจจะลดแต้มเพิ่มแต้มเอาแคปไปก่อน ไม่ได้มี เอาพี่3ตัวนะ ผมจะให้3ตัวไป3ตัวนะครับอย่าอั้นเด้ออย่าอั้นเด้อ เจ้ามือ ห้ามอั้นนะ3ตัวครับ4 9 7 3ตัวนะปล่อยแล้วนะครับ4 9 7แล้วก็3ตัว 497เนี่ยเล่นได้6กลับเลยนะเล่นได้6ปรับเลยครับ เล่นได้6กลับเลยนะครับแล้วก็จะเป็น4 6 7 2เม็ด เอาไปรวย497 467อั้นไหมพี่2ตัวนี้อั้นไหม3ตัวครับ497 467เพราะผมชอบหลักร้อยสี่งวดเนี้ย ชอบหลักร้อยสี่ครับ ชอบมาก หลักร้อยสี่ แล้วก็เอาเลขอีกตัวหนึ่งดีกว่าเป็นสีดำ4 6 2อันนี้เลขบ้านเผื่อมันออก เอาพี่แคปได้เลย ให้แค่นี้ งวดนี้ โอเคนะครับคืนนี้ขอให้ดาวแตก3โตเด้อเด้งบนเด้งล่างนะครับวันนี้เจอมาร4นะครับ ใครจะเอา4ไปใส่กับ0ก็ได้กับ3ก็ได้ก็จะได้04แล้วก็จะได้4334นะครับ หายังผมเดี๋ยวผมให้ดูลอตเตอรี่งวดนี้ซื้อหลาย97หาซื้อยาก นี่งวดนี้เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน น่าจะแคปทันแล้วนะ เดี๋ยวในกลุ่มผมจะลงให้ แป๊บหนึ่ง อ่ะนี่ดูนี่แล้วงวดนี้นี่งวดนี้มี98มี56 97ครับนี่97ได้มา2ใบ มี56 67 76 67 76โอ้ยจาม มี67มี92อันนี้เลขรถ อันนี้เลขชอบ92อันนี้ก็เลขชอบ มีแต่9เห็นปะมี5มี59ดูแบบนี้เนี่ย มี59แล้วก็มี95มี59มี95มี95มี95มี67มี79มี79ได้มา มี79มี78มี79มี79มี79มี97มี97แล้วก็97มีแค่นี้ ไม่ได้ซื้อหลายตัวคือซื้อเลขที่ผมชอบก็ที่ผมบอกไปว่า97 79อ่ะผมไปหาซื้อมาได้ แต่ว่า65ผมซื้อไม่ได้ไม่มี นี่ ชอบตัวไหนบ้าง แต่ผมชอบหลักร้อยสี่อย่างงวดเนี้ย เนี่ย497 497สวย ซื้อแค่นี้แหละงวดนี้พอ ไม่รู้กี่ใบอ่ะผมซื้อมาซื้อแค่นี้ กี่ใบไม่รู้เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 17 18 19 20 31ใบ31ใบ97ยังซื้อไม่ได้ใช่ไหมผมชอบมีแต่9พี่สังเกตดูอะเลขผมมีแต่9เพราะผมชอบ9ไงงวดเนี้ย มาไม่รู้อะแต่คือผมชอบไง195997ซื้อที่ผมชอบผมไม่ได้ซื้อเลขหลายตัวนะ คือผมชอบตัวไหนผมก็ซื้อ แต่มีแต่เลข9